อุบัติเหตุร้ายแรงเมื่อ 10 กว่าปีก่อนที่จุดตัดรถไฟคอกควายทำให้ชุมชนในท้องถิ่นจับมือกันเพื่อยกระดับความปลอดภัยโดยไม่รองบประมาณจากภาครัฐซึ่งต้องใช้เวลานาน
มีอุบัติเหตุรถไฟชนรถกำนัน
ก็มีอุบัติเหตุครั้งใหญ่นี่ก็คือ กำนันหมู่หนึ่งนะคะเขาขับปิกอัพมา มองแต่ด้านซ้ายด้านขวาไม่ได้มองมาก็ชนก็เสียชีวิตก็แค่นั้นละค่ะ
คือตรงจุดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โรงงานหลายแห่งในบริเวณดังกล่าวร่วมกันลงขันสร้างคานกั้นแต่ต่อมาเกิดปัญหาเรื่องเงินที่ไม่ลงตัวผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครจึงสั่งการให้อบต.บางน้ำจืดเป็นผู้ดูแลจุดตัดคอกควายตั้งแต่นั้น ปัจจุบันมีการติดตั้งป้ายเตือนการทาสีหนาบนพื้นถนนเพื่อชะลอรถและมีชาวบ้านซึ่งได้รับค่าจ้างจากอบต.มาควบคุมคานกั้น นอกจากจุดตัดรถไฟคอกควายอบต.บางน้ำจืดยังดูแลจุดตัดอีก3แห่งด้วยการใช้งบประมาณของตนเองติดตั้งอุปกรณ์และจ้างพนักงานเดือนละ 72,000 บาท ส่งผลให้จุดตัดทั้ง4แห่งไม่เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกเลย
แต่งบประมาณตรงนี้มันเพียงเล็กน้อยครับนะครับ แต่ว่าเป็นความร่วมมือกันนะครับโดยชุมชนเองก็เรียกร้องนะครับ โดยทางเราเองก็เรียกร้องคือเราจัดสรรงบประมาณมาเป็นภาระเรานิดนึงแต่ว่าเราสามารถดูแลเรื่องความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนได้ ซึ่ง
ถ้ามีคนกั้นเนี่ยคือสบายใจ เพราะว่าบางทีรถมาเสียตรงนี้พอดีมันแบบมองแล้วบอกว่านี่ไง ตั้งแต่ตี 5ระวังคือถ้าไม่มีคนกั้นคือระวังมากเลยว่าตี 5นี่รถมาแล้วบางทีคนไม่รู้คนที่เขาไม่รู้ว่ารถมันจะมากี่โมงไงเขาขี่ผ่านไปบางทีแบบ เสียงแตรนี่โอ้ย ตกใจอยู่แถวนี้ต้องระวัง
4 จุดตัดรถไฟที่อยู่ภายใต้การบริหารของอบต.บางน้ำจืดตั้งอยู่บนเส้นทางรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัยระยะทาง 31 กิโลเมตรซึ่งมีจุดลักผ่านที่ตัดเข้าชุมชนอีก 40 จุดซึ่งยังไม่มีเครื่องกั้น ส่งผลให้เส้นทางนี้ติดอันดับการเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนรถยนต์และประชาชนสูงสุด เฉพาะปีที่แล้วเกิดอุบัติเหตุใหญ่ขึ้น 27 ครั้ง คิดเป็นสัดส่วนถึง 36% ของอุบัติเหตุรถไฟทั้งประเทศ ความสำเร็จดังกล่าวทำให้การรถไฟเตรียมใช้โมเดลขยายไปแก้ปัญหาจุดตัดรถไฟที่เป็นทางลัดผ่านอีกกว่า 500 แห่งทั่วประเทศ โดยปรับให้เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับภาคชุมชนทั้งการแชร์งบประมาณและบุคลากรเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาด้านความปลอดภัยเนื่องจากลำพังการรถไฟไม่สามารถทำภารกิจนี้ให้ลุล่วงด้วยเวลาอันรวดเร็ว เป้าหมายเบื้องต้นคือการติดตั้งสัญญาณเตือนจุดตัดที่เป็นทางลัดผ่านทั่วประเทศในปี 2559
เพื่ออะไรเพื่อความร่วมมือหนึ่งต้องทำความเข้าใจกันว่าจุดตัดนี้นะช่วยกันดูแล ไม่ใช่รถไฟดูแลฝ่ายเดียวหรืออบตดูแลฝ่ายเดียวมาร่วมกันดูแลนะดูแลอย่างเช่นเราไปพบเขาจะบอกว่าจะทำเครื่องกั้นเราก็ยินดี นะหรือถ้าเขาบอกว่าจะมาทำการกระดกที่นี่นะฮะโดยที่เขามีพนักงานควบคุมเองก็ เราก็ร่วมมือด้วยดีให้ความร่วมมือจากเขาด้วยดีครับผมในส่วนนี้
โมเดลนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน ตามที่การรถไฟหมายมั่นปั้นมือ หรือเป็นเพียงแค่การแก้ปัญหาแบบวัวหายล้อมคอกเหมือนที่ผ่านๆมา ต้องติดตาม นพวรรณ เตชะเสนี Amarin Newsnight รายงาน